สวัสดีจ้าทักทายนะคะ This what name this one that
Beets.
Peach เพื่อนมาดูพ่อทำพีชนะคะเพื่อนนี่รสชาติดีมากๆเลย เพื่อน
Turn the light on up there and you can see better.
พ่อบอกก็ให้เทิร์น นี่มันจะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อน พ่อบอกว่า อ๋อ ในห้างนะเขาจะขายแบบต้มแล้วก็รสชาติมันก็จะหวานๆนี่แต่เทสวัน <laughs> หวาน อร่อยมาก I like same like this that
Yeah. Well, apparently a lot of people do that. Why you buy it in store and can, that's the way it tastes, like that. But a lot of people like it pickled too, with seasoning on and sugar and vinegar.
ที่คัด First time I'm eat it เอกเคยกินครั้งแรกนะแบบไม่ได้ดองอ่ะเพื่อนโห I like it
You eat that like that,
yeah
it'll turn your skin red just like it. It'll look just like that.
oh yeah pink face <laughs> เอามาทาแก้ม
Yeah,
เป็นสีชมพู
use for makeup.
<laughs> พอแซวเล่นนะมันแบบ
<laughs>
นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเรา บอกเอามาให้แฟนเอกินสักสองสามชิ้นหนึ่งแต่ดิ I give for again five piece นะแต่นะ
Okay.
Thank you.
Maybe he won't like it.
<laughs> ฮะ I don't know. I think I like it. Him gonna like it.
Yeah.
<laughs> Thank you แต่อันนี้เราให้คุณสามี เป็นสีชมพูเพื่อนๆ พอต้องใส่ถุงมือ <laughs> นี่ this what that this one that
I cleaned the bottom. It's dirty in bottom. I try to get that.
oh
It got burnt. Whatever we cooked in the last time got burnt. It never got cleaned out. So I see if I can get. I don't know if it's going to get clean or not. Oh, it don't look too bad. It's starting to clean up.
No. I can show my friend from last year for that make นั่นนี่เพื่อนนี่พ่อทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แบบนี้นะ แบบดอง รสชาติมันก็จะออกคล้ายๆเนี่ยแตงกวาดอง เนี่ยอร่อย แต่เอชอบแบบ แบบอย่างเงี้ยแบบสดๆแบบเนี้ยโอ้โหฉ่ำมากเลยเพื่อนสีสวย โอ้อีกชิ้นนึงได้ไหมอ่ะ <laughs> โอ้ สดชื่น เราก็มาหาความรู้ที่พ่อ Did have more in the garden that
Yeah, lots more. But we don't use anymore. This is enough for us.
Oh wow, it tastes so good. เอถามบอกกับมีไหมบอกมีเยอะแยะเลยแต่พ่อเอาแค่นี้เนี่ย <laughs>
That one's no good either.
What, this one?
Yeah, they're too tough. More like wood.
พ่อบอก
Taste once.
นี่
Probably tastes good,
พ่อบอกว่าอันแข็งจะไม่เอา
but it won't hardly cut.
นี่อ๋อมันแข็งแบบนี้I'm eat it.
Good?
Save it. <laughs> Dad gonna throw it.
Not, yeah. It won't cut. They don't want to cut. It feels like wood
มัน แข็ง
when you cut it.
But this taste better. But this a tougher.
Yeah. Yeah. Tough. There, yeah, they're tough.
เอ๊ะพ่อก็ทิ้งนี่เก็บมากิน อร่อยอร่อยนี่หม้อนี่บรรยากาศตอนเย็นๆเพื่อนอ้าว Dad, it's raining. Dad,
Yeah.
it's outside, it's rain. Show my friend it's rain. ฝนตกแดดออกโควี่เข้าบ้านเปล่าเข้าบ้านไปยี่เข้าบ้านเลยฝนตกจ้ะเพื่อนเออสดชื่น นี่น้องฝนมาก็ นี่ อันนี้ต้นใบโหระพานะคะเพื่อน อันนี้น้องกระเจี๊ยบ น้องกระเจี๊ยบที่เมืองไทยเอกเคยแต่กินดอกมันนะตอนเด็กๆ ตอนโตยังไม่เคยกินเลย นี่บรรยากาศตอนฝนตกยันเพื่อนเห็นไหมโมเมะโมเมะโมเมะเอก็ วันนี้ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อย พ่อทานแล้ว เอทานแล้วสามีกำลังจะทานนะคะ โอ้โห น้องไก่บอกว่าหลบฝนหน่อยดี <laughs> อยู่แถวชนบทชีวิตเรียบง่าย สบายสบาย แบบนะเพื่อนๆนะ สบายตาสบายใจนะเพื่อนๆดูน้องไก่น้องแมว ชีวิต ชิวๆอู้เพื่อนๆโชคดี มีสายรุ้งด้วยเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมฝนตกแดดออก โชคดี สวยงามมากๆค่ะ โอเคค่ะเพื่อนเราไว้ เอถ่ายให้เพื่อนชมใหม่แน่ นี่ นี่ เลมอน หวาน